หยุดแบบนี้หากิจกรรมทำกันดีกว่าทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือเก็บของออกกำลังกายเขาเนี่ยก็ไม่เคยปล่อยให้เวลาเสียเปล่าเลย
แต่
เพราะเขาเนี่ยทำแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ คอมโบงานผิวที่เขาใช้ในวันนี้
ตัวแรกที่เขาใช้นะคะ
นะคะจะเป็นเซรั่ม 21 Day ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาเป็นเซรั่มที่ช่วยลดจุดด่างดำและกระนะคะ ให้ความชุ่มชื้นและบำรุงผิวแล้วเขานะคะยังช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น ต้านริ้วรอย และทำให้ผิวของเราเนี่ยกระชับมากยิ่งขึ้น ต่อมานะคะ เขาจะมาร์กหน้าด้วยคอลลาเจนเจลลี่มาร์กเลยค่ะตัวเนี้ยเขาจะมี
ซึ่ง
83%คอลลาเจนนาโน hydrolyzed HA ค่ะ สารสกัดจากสาหร่ายทะเล วิตามิน A B5 C E ตัวเนี้ยเขาจะให้ความชุ่มชื้นที่ล้ำลึกค่ะ ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มและเรียบเนียน ยกกระชับผิวค่ะ เสริมความแข็งแรงลดปัญหาผิวหย่อนคล้อยจริงๆนะคะมาร์กตัวเนี้ยเขาต้องมาร์กทิ้งไว้
คือ
2-8 ชั่วโมงค่ะ หรือมาร์กข้ามคืนได้เลยตามสะดวกซึ่งวันเนี้ยเป็นวันหยุดของเขานะคะ
และ
เขาก็เลยได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างพร้อมมาร์กหน้าไปด้วยเลย ด้วยความที่เขานะคะมีคอลลาเจนเข้มข้นถึง 83%และเทคโนโลยี hydrolyze โมเลกุลขนาดเล็กช่วยซึมลึกเข้าสู่ผิว พอมาร์กทิ้งไว้สักพักเนี่ยแผ่นมาร์กของเขานะคะ จะใสซึมเข้าสู่ผิวเราเลยค่ะ ทุกคนคือชอบตรงนี้มากๆเลยอะโอ้ยทุกคนแล้วมาดูผิวหลังจากลอกมากันเป็นไงทุกคนผิวคือฉ่ำเหมือนกินน้ำเข้าไปวันละ100แก้วเลยอะทุกคนผิวสวยมากๆนะคะว่าผิว glow up รับ summer สุดๆไปเลย ใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเขาทิ้งพิกัดไว้ให้เลยค่ะ